ค่ะ นี่พาขึ้นมาเก็บเห็ด ไก่แห้งค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไป ตามทีมงานนี้ไปค่ะ ขึ้นภูสูง สูง ให้ดูบรรยากาศเนาะ ขึ้นมาตอนกลาง จากโมงนี้ไว้น้ำเฮาสี่ห้าโมงเนาะ มาก้านค่ะมาก้านเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปกันค่ะวันนี้สิได้เห็ดบ่เนาะค่ะเนาะมือกับสีสั้นๆเนาะค่ะ ทั้งเศร้าไปค่ะ ตั้งแต่บ่ายสามจนถึง หกโมงเช้านิชายังไม่ถึงบ้านค่ะ นิชามาเก็บเห็ดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าให้เบิ่งบรรยากาศอากาศดีแห้งค่ะ โขดหินเนาะค่ะปลาจิกปลาหังว้าว ดูค่ะดูค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ามามามาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะเนาะเนี่ย ให้ดูนะคะดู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  ไปค่ะหาเห็ดกัน หลายแห้งพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้เห็ดตัวไข่เนาะค่ะเนาะจีน้อยเพิ่นหลายหลายค่ะขาวโลกอยู่ นี่จ้ะ นี่เก็บแล้วค่ะนี่ หลายค่ะนี่ซ้ำนี่หลายแห้งค่ะนี่ มันกำลังเกิดตรงเนี้ยค่ะนี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มตรงเนี้ย โอ้ย ตรงเนี้ยจ้ะ เอ๊ะ หลายค่ะน้อยๆเนาะค่ะเนาะ พากันขึ้นมาก้านเอาค่ะนี่หาซ้ำซากคำเนาะค่ะ ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะจะกินได้ไหม ไม่รู้นะคะ เห็ดทานพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่มาไต่เอาได้ค่ะมันมาก้านเอาเนาะค่ะเนาะหาก้อนตะเวนตกนะคะเดี๋ยวค่อยก้านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ เห็ดนะจ๊ะ เยอะมาก จ้ะ จ้ะ ค่ะไม่รู้กินได้หรือไม่กินได้เห็ดฉีกกระเดือนค่ะกินได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นบ่นิยมกินค่ะนี่ เก็บไปโลดเนาะค่ะไปเลือกเอาน้ำกลนเนาะค่ะเนาะ เห็ดตอไคร่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคือไต้เอานะคะ เอาเอาใส่ตะกร้าให้ดูหน่อยได้เยอะไหม อันนี้คือเห็ดถ่านด้วยนะคะเห็ดถ่านเห็ดตอไคร่เห็ดเห็ดลายเห็ดค่ะเห็ด เห็ดเอียกเอ้ยเห็ดผสมผสวกันเนาะค่ะเนาะ
เห็ดหัก
ไปค่ะ มีงัวพร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้องพูด
เอ้ามันก็มีดอกเดียว
ปงเปงปงเปงเห็นไหมคะ งัวนั่นค่ะงัวเห็นแต่ตาค่ะตาเหลื่อมๆนั่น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  เพื่อนเอางัวขึ้นมาเลี้ยงอยู่ภูเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปกันค่ะเราไปเก็บเห็ดกัน คุณอาม่าค่ะอาม่า ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงมา หอยอะไรนะ
หอยเดือ
หอยเดือกินได้เป็นบ่
ได้
กินได้ค่ะเขาบอกอร่อยนะคะ เนี่ย จ้ะ เอาค่ะ ไปเจอเห็ดปวกเน่าค่ะพ่อแม่พี่น้องมึงดู เต็มนึงค่ะเน่าเต็มนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เอาเห็ดปวกเน่า เน่าจริงๆ โอ้ร้อน เห็นไหม โอ้ย ลำบากแห้ง เมื่อย เมื่อกี้นี่พากันเห็นจุ่มเห็ดปวกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดปวกเน่า ไปไปไป ถ้าตะกร้าล่มนี่คือสิคักอยู่ดิ
เอาชุดเจ้าเตะบุญ เจ้าตัว
โอ้ยอย่าติงอย่าติง เห็ดปวกค่ะนี่คือเห็ดปวก อย่าสั่นตะกร้าไร ขอดูตะกร้านี้หน่อย ขอดูตะกร้านี้นะ อันนี้
บ่ได้บ่ได้เติมตัวเดียว
เห็ดบ่ได้ตื้มจากเทือมาเลย
เห็ดถ่าน
ได้แล้วเหรอ
ได้หรือบ่
ไม่ใช่ มันถึงไม่ใช่บ่อนะเห็ดถ่าน
อ๋อนึกว่าเธอเก็บเห็ดถ่านไง ไปไป
อุ้ยมันบ่เอา ออกนี่มันสิบ่เน่าบ่ของกูนี่
โอ้
นี่เห็ดเพิ่งดอกนี่
โอ้ยฟ้าเลื่อม
เห็ดเพิ่งอีหยัง
ที่ผึ่งไง เพิ่งอันนั้นเพื่อ มึงอ่ะ
ดอกเดียวนะนะ
ใส่ญี่ปุ่นนะใส่ญี่ปุ่นใช่ มันเน่า
เบิดโคกมีดอกเดียวนะ
เห็ดผึ่งน้องยุง
ใส่ แซ่บเลย
เจ็บตัว
โอ้ยฮ้อน
เอา
ไปต่อ
แจ้งมาได้บ่ ไฟข่อยแจ้งบ่ ฮะ
นี่คือได้มาเตะเห็ดเพิ่งกิน นี่เห็ดเพิ่งมันออก
ใส่
เห็ดผึ่งขมจน
เห็ดผงคมนี่แหละมันแซ่บ
ยาย ยายส่งหาอยู่นี่
เขาบอกว่าอยู่ป่าก่อ ได้เยอะไหมมาดูหน่อย โอ้เห็ดปวกช่วยชีวิตมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดตุมๆมันด้วยนะนี่ เอาเขี่ยเขี่ยเขี่ย
แต่รอดได้แล้ว
น้ำเห็น
ให้ดูหน่อยตลอดแต่แรกเป็นยังไงดอกเห็ดนะ
นี่มันหัวแต่ออกเห็ดเห็ดเปิ้งขม
อ๋อมันหัวแต่ออกตลอดแต่เห็ดเพิ่งขมโอเค
น้อยๆ
โอ้เกือบโดนตาฉัน
โอ๊ย
ตกมันนั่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 น
เอาไหม
เฮ้อเห็ดปวกหน่อย นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดปวกอะไรนะ
ปวกโคน
เห็ดปวกโพน
เห็ดปวกโพ้นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าออกในโพ้นปวกเนาะค่ะนี่
โคนปวกในภู
สีแดงๆในภูเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งดอก ดอกใหญ่เฮียงแซ่บหวานค่ะนี่ ปิ้งปิ้งปิ้งป่นป่นมึงไงนี่ โอ้ยเหงื่อแตก
ถือว่าเป็นไม่แต่คลิกอยู่นี่วะ
โคนอยู่ดง
เออ
โอ้ย
นี่จ้ะ นี่ก็มองเนาะ
นี่กูได้เห็ดเพิ่ง
ไปค่ะป้าย
ไม่เห็น
นะเอาใหม่นะ
เห็ดเพิ่งอะไรนะ
เห็ดเพิ่งอะไร
อันนี้แล้ววะ
เห็ดเพิ่งใหญ่บ่
เห็ดเพิ่งใหญ่เห็ดเพิ่งคามโอเค โอเค
เห็นไหมเบิ่งเลย
เอาเบิ้งเข้าไป
อืม
หือะไรนะ ใช่ โหลมมาแล้วเหรอ ไป วันนี้นอนนี่ก่อนนะคะ ตีหนึ่งตีสองค่อยว่ากันทีนะคะ ตีหนึ่งตีสองค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ดึกแล้วนอนเถียงนาเนาะค่ะแต่กี้เป็นเถียงนาอยู่บนภูเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเอาควายเอางัวขึ้นมาเลี้ยงนะคะ แต่ก่อนพ่อแม่พ่อแม่นี่ก็เอาขึ้นมาเลี้ยงแบบนี้แหละค่ะ เอามาเลี้ยงอยู่ภูเนาะก็เฮ็ดเถียงไว้จังซี่ละจ้ะ นี่ จังซี่เนาะจ้ะ
มันเป็นกลมๆเหมือนมันมีสัญญาณบ่
พ่อแม่นี่ก็เถียงนี่แต่กี้ก็เป็นจังซี่ละค่ะมาเลี้ยงเนาะมาเลี้ยงควายควายขึ้นภูถึงฤดูเก็บเก็บเกี่ยวข้าวก็เอาควายลงไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่จ้ะ
กดเบิ่งเห็นไหม
อยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ
มันก็ไปตองอีหยังบ่
เป็นเขาเนาะ
ติ
สัญญาณนี่มีก่อน
บ่แม่นบ่
เดือนแจ้ง
มันก็เป็นกลมๆ
มันบ่มีสัญญาณของเราก็ยังไม่มีสักขีดเลย
กลมๆแดงๆ
ใช่ ค่ะพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวไปต่อค่ะเก็บเห็ดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปไปนอนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
พ่อแม่พี่น้อง
พกถุงบ่ถุงพลาสติกค่ะ เห็ดปวกไก่หน่อยพ่อแม่พี่น้องจ๋านั่นตอนนี้เวลาตีสองค่ะ ขาวโอกโลกค่ะ
เฮ้ยเคลียร์ไหมเขาเนี่ยถุง
เขี่ยอะไร
เคลียร์ของถุงไหมเขาเนี่ย
เขี่ยถุงเหรอ
เออเอามา
หุ่น ขาวโลกอยู่ค่ะเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะค่ะเนาะไก่หน่อยอีหลีน้อยอีหลีค่ะ คือไก่หน่อยนะคะ
เดี๋ยวไปก่อนเลย
เห็ดบ่ได้เนาะค่ะ เราสิพากันตัดเอาไว้วายลายนะคะนี่ วายลายอยู่ผู้บ่อืดค่ะนี่ มื้อหนาวขึ้นมาตัดวายดีบ่ ถ้าตัดเราจะวายแล้วก็เมื่อนี่นี่ค่ะ ไป หมูตื้อๆตีสองแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ การเห็ดเพราะว่าค่ะการเห็ด เห็ดหนังงัวเฮ้ย
มันไม่มีบ่เลย
จัก เห็ดทานจะเห็ดดำ ดำคือนิชานี่แหละค่ะ วู้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ขณะนี้เวลาตีสาม เหงื่อแตกพร้อมน้ำมูกค่ะ
ทานตัว
เห็ดถ่านไงเห็ดถ่าน
มีดอกเดียวบ่
แต่สิมีดอกเดียวตัวเห็นเลย
คือบ่หาหมู่มัน
หมูมันกับฉันนี่เด็
ฮะ บ่ว่าน้ำมึงหรอก ถ้าว่าน้ำมึง
<laughs>
เหี้ย
อะไรไม่รู้รู้แต่ว่ามันคือเขียดนะคะ นี่ ขี้กระตู่หรือเปล่าขี้กระตู่ค่ะ มันลงมาแล้วขี้กระตู่ รู้จักขี้กระตู่ไหม เห็ดถ่านจ้ะ ยุงเยอะมาก ตก
อะไร
ลง
มีญาติอยู่บ่งานอะไร
ลงภูค่ะ ลงภู
ขี่รถขี่รถมานี่
ย่านอะไร
ขี่รถจากบ้านมาปากทางนี่
ทางไหน
มองตู้จอดนี่
ย่านทำไม คือคือพูดมีเลสไนว่าออกมาไหม
แอมีทรงยายบอก
โอ้มันสิไปย่านวะ
เนี่ยมันกลับมาหาเฮา
เออ
มันไม่ไปดิ
ไป
มันสั่งจะไป งานโรงเรียนน้ำกันใช่ไหม